สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านผมเซียวนะครับเป็นผู้เขียนหนังสือ4เล่มนี้แล้วก็ล่าสุดนะครับ eBook วินัยนักเทรดนะฮะ วันนี้ผมมีคลิปที่ ได้ข้อมูลจากเว็บไซต์ eminimind นะครับ eminimind.com นะครับ เขาได้ เหมือนกับเปิดเผยครับประสบการณ์ตัวเองนะครับว่า กว่าที่เขาจะประสบความสำเร็จนั้น เขาได้บันทึกครับเส้นทางเขา เป็นเหมือนบันไดนะครับ38ข้อ38ขั้นนะครับกว่าที่จะสำเร็จได้นะครับ ผมก็ ก๊อปเอาสิ่งที่เขาเขียนนะไป เข้า Google Translate นะครับแล้วก็แปลท่านได้ อ่านและก็ตีความให้ท่านได้ฟังแล้วกันครับว่า38ข้อนั้นมีอะไรบ้างนะครับ1คือ เริ่มต้นนะเรา อ่านครับ เราพยายามหาข้อมูลนะครับ ในขั้นแรกนะ เรา จริงจังมากกับการหาข้อมูลในการเทรดครับ ไม่ว่าเป็นการซื้อหนังสือมาอ่านไปสัมมนาแล้วก็ค้น Google ครับนี่เป็นมาในขั้นแรกครับ ขั้นที่2คือ เราเริ่มเข้าฟอรัมครับเข้ากลุ่มนะ เข้าเว็บบอร์ดครับแลกเปลี่ยนความรู้ใหม่ของเรานะครับอันนี้เห็นเยอะนะครับบางคนนี่โอ้ ร้อนวิชามากครับชอบแชร์ความรู้กับชาวบ้านผมเองเคยเป็นนะฮะ และก็3ครับ เรา ชอบที่จะ แชร์ความรู้ครับ แชร์ความรู้ยิ่งแชร์ยิ่งได้ความรู้เพิ่มเติมครับ ขั้นที่4แต่แชร์ยิ่งแชร์ยิ่งคิดว่า มีหลายอย่างที่เราต้องรู้เพิ่มเติมนะ ก็หาข้อมูลเพิ่มครับ ขั้นที่5คือ เราก็จะ อัปเดต ความรู้ที่เรามีครับให้กับคนอื่นครับนะครับช่วงนี้ คนส่วนใหญ่อยู่ช่วงนี้คือ ชอบที่จะ บอกคนอื่นครับว่าตัวเองซื้อตัวไหนอยู่ซื้อเพราะอะไรวันนี้ในช่วงนี้ฮะ ขั้นที่6ครับ เรากลับไปเทรดนะครับ กลับไปเทรด ไม่สิ5คือ เมื่อกี้4นะ4คือจากที่เรารู้ว่าเราต้องการหาความยิ่งแชร์ ยิ่ง รู้ว่าตัวเองไม่รู้ครับจึงกลับไปครับ ศึกษาเพิ่มเติมครับและจากนั้น ย้ายนะฮะ เราย้าย เหมือนกับว่า ย้ายตลาดครับย้ายตลาด6เนี่ย เราก็ กลับไปเทรดใหม่ครับด้วยความรู้ใหม่ของเราครับนะ7ครับ โดนครับ เอาความรู้ใหม่ไปเทรดแล้วก็ แพ้ครับทำให้ขาดทุนครับนะ you get beat up นะครับคือโดนตลาดเล่นงานครับทำให้ขาดทุนแล้วก็ เริ่มที่จะ ขาดความมั่นใจครับขาดความมั่นใจแล้วก็ ความกลัว กลับมา อยู่ในฝังในใจเราครับนะ <coughs> จากนั้นเนี่ยเอ๊ะ พอเราเอาความรู้มาไปเทรดแล้วก็แพ้8เนี่ย เอ๊ะเริ่มเปลี่ยนใจเลยเว้ย หรือว่าเรา สิ่งที่เรารู้มาเรามันไม่ work ว่ะ เริ่มต้นที่จะกลับครับ กลับไป ฟังคนอื่นครับไม่ว่าจะเป็นการ ขอคำแนะนำจากคนอื่นขอคำแนะนำหุ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นกูรูนักวิเคราะห์นะครับจากข่าว และก็จาก เพื่อนที่เป็นนักเทรดด้วยกันครับ พอได้ข้อมูลนั้นก็กลับไปใหม่ครับไปเทรดใหม่ครับ และก็ แชร์ความรู้ด้วยนะครับแชร์ความรู้ด้วย10ครับขั้นที่10เอาเปลี่ยนละ เปลี่ยนตลาดแล้วครับเปลี่ยนแนวทางแล้วครับนะฮะ และก็หาข้อมูล ใหม่ๆครับเพื่อที่จะเข้าไปเทรดครับ12ครับได้ข้อมูลใหม่กลับเข้าไปเทรดครับ และก็โดนนะครับขาดทุนนะครับ ขาดทุนนะฮะ พอขาดทุนเนี่ยนะ ก็หาข้อมูลเพิ่มเติมครับหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็แชร์ความรู้ เอ๊ะคราวนี้ครับ ขั้นที่13ครับ มั่นใจ มีความมั่นใจมากเกินไปครับเนี่ย ได้กำไรและมั่นใจมากเกินไป แต่คราวนี้คือด้วยความที่เรามั่นใจมากเกินไปก็โดนครับตลาดเล่นงานครับ คือยิ่งพอมีความมั่นใจ over confidence พูดง่ายๆครับก็โดนตลาดเล่น เริ่มรู้สึกว่าตลาดนี่มัน ใหญ่กว่าเราเว้ย <laughs> ถ่อมตัวครับถ่อมตัวละ นี่ครับมันจะเป็นวงวังวนนะ จาก13ข้อคือว่าเรา เริ่มต้นที่จะเรา กระหายความรู้ใช่ไหมกระหายความรู้เรียนรู้แชร์ครับ แชร์แล้วก็ ยิ่งแชร์ยิ่ง รู้ว่าเรารู้น้อยว่ะ หาความรู้เพิ่มเติมครับแล้วก็เอาความรู้ที่เรามั่นใจว่าความรู้ใหม่นี่แหละมัน work แน่นอนไปเทรดครับพอไปเทรด แพ้ครับขาดทุนครับ ขาดทุนก็ ขาดความมั่นใจครับ แล้วก็เปลี่ยนครับเปลี่ยนสไตล์เปลี่ยนตลาดครับ หาความรู้ใหม่ครับเพื่อที่จะเนี่ยเทรดสไตล์ใหม่เทรดตลาดใหม่ให้มันดีขึ้นครับพอได้ความรู้ใหม่เข้ามาก็มั่นใจครับ ว่าความรู้เนี่ยมันใช่แน่นอนกลับไปเทรด ได้กำไรครับแล้วก็มั่นใจมากวัน work แต่สักพักครับมั่นใจเกินเหตุครับแพ้ครับ โดนตลาดเล่นให้ขาดทุนครับ คราวนี้แหละครับเริ่มรู้สึกตัวแล้วว่าเฮ้ย การเทรดมันต้องใช้เวลามากขึ้นเว้ย ต้องมีความรู้มากกว่านี้เว้ย จากที่เคยคิดว่า2 ปีเนี่ยรวยแน่นอนอะ พอร์ตจาก1 ล้านเป็น100 ล้านแน่นอนเริ่มคิดไม่ใช่เว้ย2 ปีอาจจะไม่ใช่เว้ย10 ปีเว้ยเปลี่ยนเป็น10 ปีละ ต้องรู้มากขึ้นเว้ยอันเนี้ย นักเทรดส่วนใหญ่พอตระหนักรู้ว่าตลาดไม่ง่ายครับ แต่ยอมแพ้ครับใน step ที่14นี่ครับ ในบันไดขั้นที่14เนี่ย เพราะว่า เริ่มคิดว่า เราต้องขยันมากขึ้นน่ะ เราต้องใช้เวลามากขึ้นไม่ไหวว่ะไม่อยากเสียเวลากับเรื่องนี้มากเกินไปเลิกดีกว่านี่ครับ14ครับบันไดขั้น14ครับ แต่ มันก็มีกลุ่มหนึ่งครับคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ยอมแพ้ครับนะอีกประมาณสักผมตีว่าสักประมาณสัก 50% แล้วกันนะครึ่งหนึ่งเลิกไปอีกครึ่งหนึ่ง ยังขอปักหลักครับจดจ่อครับแหมนึกถึงเล่มนี้ไหมครับแหมจะอยู่ประมาณช่วงนี้ฮะอยู่ช่วงนี้ มีกลุ่มที่ถอดใจนะครับถอดใจ 50% ครับ กลับมาใหม่ครับขอสู้ต่อครับ กลับไปเรียนรู้ใหม่ครับ เรียนรู้วิธีการที่บอกว่า แนวทางการเทรดที่แท้จริงครับ เอาละพอได้เรียนรู้ก็เริ่มละ จิตใจในการเผื่อแผ่มาแล้วแชร์ความรู้ครับแชร์ความรู้ว่าเราเจออะไรบางอย่างครับและเจอสิ่งที่เป็นจิ๊กซอว์ที่หายไปนึกถึงตัวเองครับ <laughs> สิ่งพูดมา16ข้อนี้ค้นถึงตัวเองเลยผมเคยเป็นนี้มาก่อนหมดเลยนะฮะ17เนี่ย เริ่มเข้าใจว่าจริงๆแล้วมันต้องมีกฎนะเว้ยการเทรดต้องมีกฎนะ ต้องมีกฎเพื่อบังคับให้เราอยู่ในกรอบในเกณฑ์ตัวเองเนี่ยเนี่ย เล่มนี้ฮะ <laughs> แล้วก็พอมีการตระหนักรู้ว่าต้องมีกฎนะ จึงพัฒนาครับพัฒนากฎขึ้นมาครับ มาในข้อ18นะตระหนักรู้ว่ามีกฎ จึงค้นคว้าแล้วก็พัฒนาสร้างกฎของตัวเองขึ้นมานะฮะ19ครับ กลับไปเทรดใหม่อย่างจริงจังอีกรอบหนึ่งแต่คราวนี้มีกฎและมีเกณฑ์นะฮะ มี criteria นะฮะ แล้วก็ มีกฎการเทรดครับ เอาในแบบที่มันเป็นสิ่งที่ทำแล้วสำเร็จจริงๆนะ แต่ถึงกระนั้น ด้วยความที่กฎที่เราสร้างขึ้นมาหามานั้นแล้วก็ criteria ต่างๆอ่ะมันเป็นสิ่งที่ เรายังไม่มีประสบการณ์อ่ะเราไปเหมือนกับ copy and paste มานะฮะ ลังเลครับพอเข้าเทรดจริงลังเลนะฮะเมื่อถึงเวลา <laughs> ที่เข้าเพราะว่าอะไรครับ เราเคยโดนตลาดเล่นใช่ไหมมีช่วงหนึ่งมีกฎมีอยู่ข้อที่เท่าไหร่ เนี่ยข้อที่13ครับบันไดขั้นที่13นะโดนตลาดเล่นแล้วก็ ลังเลครับกลัวโดนตลาดเล่นครับ ดังนั้นเนี่ย ผลการเทรด ไม่ดีขึ้นครับไม่ดีขึ้น จึงกลับไปใหม่ครับกลับไปครับพัฒนากฎ ให้มันเจาะจงมากขึ้นครับ ให้มันเหมาะตัวเองมากขึ้นนะครับ แล้วก็ พอเอาผลงานใช่ไหมผลงานที่เป็นลบ เอาจุดอ่อนแหละมาพัฒนาสร้างกฎขึ้นมาแล้วกลับไปเทรดใหม่ครับได้กฎมาใหม่ใช่ไหมกฎที่รัดกุมมากขึ้นแล้ว กลับไปเทรดใหม่ครับ โดนครับ <laughs> ผมว่าคำว่าฝรั่งก็ใช้คำว่า donate นะแปลเป็นไทยได้ว่าบริจาคก็คงประมาณว่าแล้วก็ ไปเป็นผู้อุปถัมภ์ตลาดหุ้นอย่าง เป็นทางการอีกรอบหนึ่งครับเขาจะขาดทุนในตลาดพูดยังไงนะครับ แต่คราวนี้ มุมมองเปลี่ยนนะ การขาดทุนในครั้งนี้เราเริ่มยอมรับแล้วว่าเนี่ย จริงๆแล้ว ปัจจัยที่ทำให้เราขาดทุนอ่ะ มันไม่ใช่ตลาดเว้ย ไม่ใช่คนอื่นเว้ย มาจากตัวเราเองเนี่ยสำนึกรับผิดชอบครับมาแล้วครับ บันได22ครับคือเรา เริ่มรู้สึก เริ่มมีความรับผิดชอบต่อการเทรดของตัวเองครับ เพราะว่าตระหนักรู้แล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตัวเรา เป็นปัจจัยสำคัญที่สุด ต่อความสำเร็จครับ นะฮะ พอเริ่มตระหนักรู้ตอนเอวผมเนี่ยข้อนี้สำคัญนะคือเมื่อใดก็ตามที่คุณตระหนักรู้ถึงเรื่องกฎนะ คุณต้องมีกฎของตัวเองโอเคละถึงแม้ว่าคุณเทรดไปแล้วไม่สำเร็จก็ตามนะแต่ว่า เมื่อใดก็ตามที่คุณออกแบบกฎขึ้นมาเพื่อที่จะควบคุมตัวเองนะแล้วคุณ มีสำนึกรับผิดชอบว่าตัวเองเนี่ย ที่เป็นปัจจัยสำคัญต่อความสำเร็จ คุณจะเริ่มดีขึ้นนะ เริ่มดีขึ้นแหละ ต่อมาบันได23ครับ เราก็ยังคงเทรดต่อไปนะแล้วก็ เริ่ม การเทรดครั้งใหม่เนี่ย เริ่มมีกฎ เริ่มมีกลยุทธ์ครับ ที่เจาะจงแล้วก็เหมาะสมกับบุคลิกตัวเองมากขึ้นไหมครับเนี่ย นี่เป็นการ transform การเปลี่ยนแปลงที่ดีมากเลยนะครับคือเริ่มต้นจาก การตระหนักรู้ว่าเราเป็นตัวปัญหาครับ เราคือตัวปัญหาของผลการเทรดครับ สร้างกฎ รับผิดชอบครับ และจากนั้นครับเมื่อคุณมีกฎมีความรับผิดชอบนะคือคุณจะหนักรู้ว่าเนี่ย ผลการเทรดที่เป็นลบแล้วเนี่ยมาจากตัวคุณเอง แล้วคุณสร้างกฎขึ้นมาคุณ พัฒนาครับ เมื่อรู้จุดอ่อนมาจากตัวเองเนี่ย การ พัฒนาปรับปรุงเนี่ยจะดีขึ้นเลยนะ ยิ่งคุณปรับปรุงกฎ ปรับปรุงกลยุทธ์ให้มันฟิตกับตัวคุณเองมากขึ้นไปเรื่อยนะ ผลการเทรดเนี่ยจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะ ดีขึ้นแล้วคุณจะมีความ มั่นใจแล้วว่าเนี่ย เราใกล้เข้าถึงแล้วเว้ย เราใกล้เข้าถึงแล้วนะแต่ประเด็นคือว่า โอเคละมันก็ ช่วงแรกๆนะประสบการณ์ยังไม่มากพออ่ะ ละเมิดกฎมีครับมีเพราะว่าเราก็ ตั้งกฎในแบบที่ ยังคง copy and paste มาอยู่อะเอาของคนอื่นมาใช้ในแบบที่ ไม่เป็นเงี้ยแต่ว่า เรายังไม่ตระหนักรู้อย่างแท้จริงเลยว่ากฎนี่มันออกแบบมาเพื่ออะไรไง แต่ถึงกระนั้น ยิ่งคุณมีกฎมากขึ้นคุณปรับให้มันเหมาะกับตัวเองมากขึ้นเนี่ย ผลลัพธ์ มันจะ นึกภาพปะ อันนี้กราฟนี้ไม่เป็นเหมือนกับผลประกอบการแล้วเหมือนกันนะคือคุณอยู่ในช่วงนี้แหละเนี่ยช่วงนี้ ถึงช่วงนี้แหละ คือมันก็มีทั้งได้กำไรและขาดทุนแต่ว่า การติดลบลดน้อยลงไปเลยครับ คุณเริ่มมีผลประกอบการที่เนี่ยมันแกว่งขึ้นแกว่งขึ้นครับ มันกลับตัวเป็นขาขึ้นนะฮะ พอเรารู้เราเริ่มใกล้เข้าถึงแล้วเว้ย ฝรั่งก็ว่าแปลว่า close นะ we are เลยนะ we know we are close <laughs> ถ้าเข้า Google บอกเรารู้สนิทกันไม่ใช่คือเรารู้ว่าเฮ้ยเราเริ่มใกล้แล้วก็ถึงแล้วเนี่ยเริ่มเห็นทางสว่างเว้ยเริ่ม แสงสว่างไปมองมานะ จึงกลับไปค้นคว้า แล้วก็สร้างกฎ ให้มันฟิตกับตัวเองมากขึ้นนะฮะเนี่ยสำคัญเลย26เนี่ยฮะ พอเริ่มสร้างกฎที่มันเจาะจงแล้วก็ฟิตเหมาะสมตัวเองมากขึ้นเนี่ยมั่นใจครับมั่นใจในกฎละ กลับไปเทรดใหม่ครับ จากนั้นฮะ ผลการเทรดเริ่มดีขึ้นแต่ ก็ยังมีช่วงเวลาที่เราละเมิดกฎนี่เป็นเรื่องปกตินะ คือ กฎ มนุษย์เราเป็นมนุษย์นะครับบางทีกฎที่ตั้งมามันก็เป็นเหมือนกับนามธรรมอ่ะ พอถึงเวลารูปธรรมจริงตลาดมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่มันแบบเป๊ะๆหรอกมันก็ไม่เป็นเส้นตรงอ่ะ <laughs> มันผันผวนในแบบที่ คุณคาดไม่ถึงนะครับ บางครั้งมันก็ก้ำกึ่งอ่ะก้ำกึ่งมันเป็น ควรทำตามกฎดีไหมหรือว่าควรจะแบบ แบบว่า ยืดหยุ่นนิดหน่อยวันเนี้ยลังเลครับลังเลเรื่องปกตินะ28นะแต่ว่าถึงกระนั้นอ่ะ เราลังเลตามลังเลที่ทำตามกฎแต่ว่าผลการเทรดก็ดีขึ้นนะนี่เป็นเรื่องที่ปกตินะครับ29ครับ พอเรา ไม่ทำตามกฎตัวเองเนี่ยผลการเทรดก็ไม่ดีไง จึงหมั่นครับหมั่นย้ำเตือนตัวเองว่าเฮ้ย เราต้อง ให้ความสำคัญกับการทำตามกฎนะเพราะว่า เมื่อไรก็ตามครับที่เราละเมิดกฎ ผลการเทรดมักจะแย่ครับนะฮะ พอเราตระหนักรู้จริงจังว่าเนี่ยต้องทำตามกฎอย่างจริงจังนะเนี่ย คุณพัฒนาการอีกขั้นนะคุณก้าวกระโดดแล้วนะ เริ่มเห็นแล้วว่าเนี่ยตัวเรา เนี่ยแหละ คือ ปัจจัยสำคัญที่สุดในการสำเร็จเนี่ยมาแล้วครับตระหนักรู้ deep down ครับ ลึกไปเรื่อยว่าจริงๆเนี่ยเราเนี่ยแหละเนี่ย เราเองแหละที่เป็น ปัจจัยสำคัญ ต่อความสำเร็จครับ เพราะอะไรครับเราขาดวินัยนะครับ ขาดวินัยในการทำตามกฎครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันมาจากอารมณ์มันมาจาก สิ่งที่เรียกว่า จิตใต้สำนึก หรือสมองหรือความเป็นมนุษย์เราหรือเปล่าครับ เราเริ่มเจาะจง เข้าไปค้นข้อมูลมากขึ้นครับนี่เป็นผมเลยนะ <laughs> นี่ไงเล่มนี้ผมเขียนไง <laughs> โคตรใช่เลยโคตรใช่เลยครับคือ ทำไมเราถึงนี่ผมเคยถามตัวเองนะทำไมผมถึงไม่ยอมทำตามกฎวะ แล้วผมก็สังเกตคนอื่นนะยิ่งช่วงที่นี่ช่วงเนี้ยช่วงที่มีโควิดเกิดขึ้นนะ จริงแล้ว ทุกคนมีเหตุผลในการไม่ทำตามกฎนะ มันเริ่มต้นจากความเชื่อไง แล้วความเชื่อมาจากอะไรล่ะมาจาก จิตใจภายในเราเองที่ผมแบ่งว่า จิตสำนึกกับจิตไร้สำนึกไงนี่ฮะนี่ทางนี่ไงที่ผมเขียนเล่มนี้ไง <laughs> จะจงมาเลยครับเนี่ยเป็นเนี่ย พอเรารู้จักตัวเองดีมากขึ้นครับ31ครับ เทรดนะ เราก็เข้าไปเทรดต่อไปแต่ว่าการเทรดในครั้งนี้ เราจะไม่ได้โฟกัสที่ผลลัพธ์อีกต่อไปแล้ว เราเทรดแบบเรียนรู้ฮะ ดังนั้นสิ่งที่ตลาด ให้ข้อมูลกับเรานั้น มันสอนครับ มันสอนให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นไปเรื่อยครับนะฮะ เห็นไหมใช่ไหมครับว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณตระหนักรู้ว่า ตัวคุณคือปัญหา ตลาดเป็นครูคุณนะฮะเนี่ยฮะ ตลาดเป็นครูคุณครับพอคุณว่าตลาดเป็นครูตลาดชี้เบาะแสให้คุณว่า คุณยังอ่อนตรงไหนอยู่ คุณต้องพัฒนาเรื่องอะไรอยู่นะครับ คุณจะเทรดจากด้วยการเรียนรู้แล้วก็ ซาบซึ้งกับสิ่งที่ตลาดให้ครับนะฮะ ตลาดหุ้นไม่ได้ มีหน้าที่ทำร้ายคุณหรือมีหน้าที่ให้เงินคุณเดียวครับแต่ว่าตลาดหุ้น ให้ชีวิตคุณครับ ให้มุมมองคุณที่ดีมากกว่าเดิมครับ นะครับเมื่อคุณตระหนักรู้ว่าตลาดสอนคุณได้ทุกวันเนี่ย คุณจะเชี่ยวชาญครับมีความเชี่ยวชาญมีความเข้าใจ ในตัวเอง ในกฎการเทรดในกลยุทธ์ตัวเองแล้วก็ มีสไตล์ที่ชัดเจนมากขึ้นครับ32นะ33พอเราเชี่ยวชาญมากขึ้นละ เชี่ยวชาญเกิดจากอะไรตระหนักรู้ว่าตัวเอง เป็นปัญหาและตระหนักรู้วิธีการสร้างกฎขึ้นมาเพื่อที่จะควบคุมตัวเองแล้วก็ตระหนักรู้ว่า จะ เรียนรู้และใช้ประโยชน์จากตลาดยังไงเนี่ย คุณจะ เริ่มที่จะมีสไตล์ที่แบบคมมากขึ้นครับตรงนี้เราเรียกว่า edge ฮะความคมมากขึ้นเนี่ยพอคุณมี edge ปั๊บเนี่ยนะ33ครับ คุณจะเริ่มสร้างรายได้อย่างสม่ำเสมอครับ เริ่มสร้างรายได้อย่างสม่ำเสมอมีกำไรเติบโตสะสมอย่างอาจจะไม่มากหรอกแต่ว่าบวกทุกเดือนทุกเดือนไงฮะ แต่ถึงกระนั้นครับพอมีกำไรมากขึ้นนะฮะ มากขึ้นปั๊บเริ่มละ over confidence ครับ over confidence แล้วก็ตลาด ก็จะสอนคุณครับว่า เอ้ยใจเย็นหน่อยโยมใจเย็นหน่อยใจเย็นหน่อยไอ้หนุ่ม <laughs> ตลาดใหญ่กว่ามึงเสมอนะคุณจะเริ่มเคารพตลาดมากขึ้นครับ ตลาดจะผมว่าตลาดโคตรดีนะ พอตลาดสอนว่าเอ้ยมึงต้องถ่อมตัวนะ คุณก็จะกลับไปเรียนรู้หาความรู้เพิ่มเติมครับนะฮะ ครั้งเนี้ย คุณจะเริ่มเทรดในแบบที่36นะ คุณจะเริ่มเทรดในแบบที่เป็นระบบ เทรดแทนครับ คุณจะ ปฏิบัติการเทรดแบบเป็นระบบครับคือตั้งกฎเลย ตั้งกรอบการเทรดเลยให้ระบบเทรดแทนครับให้กฎเทรดแทนครับนะฮะดังนั้นเนี่ย เมื่อคุณให้ระบบเทรดแทนให้คุณปั๊บเนี่ย การเทรดจะกลายเป็นความน่าเบื่อแล้วแต่ ในความน่าเบื่อนั้นก็ได้กำไรครับนะฮะ พอร์ตคุณจึงเติบโตอย่างต่อเนื่องครับ37นะฮะ คุณเริ่มทำเงินมากขึ้นไปเรื่อยๆ และก็ เริ่มตระหนักรู้ว่า สิ่งที่เราฝันนั้น ใกล้เป็นความจริงแล้วครับ38ครับ เราก็เทรดต่อไปแล้วก็ ใช้ชีวิตในแบบที่สมดุลมากขึ้นครับ แล้วก็ บรรลุถึงเป้าหมายที่ใฝ่ฝันโดยตลอดครับ ทิ้งท้ายครับผู้เขียนเขาบอกว่าการเทรดเขานั้นตอนนี้อยู่ที่ลำดับขั้น36ครับ คือเขาก็คงเรียนรู้จากตลาดครับและก็ ให้ระบบเทรดแทนเขาครับ คือเขา ตระหนักรู้แล้วว่าเนี่ย การเทรดขาดทุนเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ครับแต่เขาต้องยอมรับว่า ถ้าเขาทำการเทรดที่มากพอ เขาจะเชื่อมั่น ในสิ่งที่เรียกว่า positive expectancy เชื่อมั่นในเรื่องของ edge ฮะ โอเคละระหว่างทางขาดทุนแต่ว่าในส่วนแล้วถ้าเทรดด้วยจำนวนมากพอเนี่ย เขาจะ ทำกำไรอย่างสม่ำเสมอแน่นอนครับนี่ฮะแล้วก็ถึงกระนั้น เขาก็มีเวลาในการ ปรับปรุงครับ ให้กลยุทธ์ดีขึ้นสร้างกฎขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้ตัวเอง อยู่ใน แนวทางของการทำเงินได้มากขึ้นครับ เนี่ยครับ นี่เป็นทั้งหมดครับของ บันได38ขั้นที่ผมได้มาจากเว็บ eminimind.com นะครับดีนะครับ ยิ่งทำไปยิ่งเห็นตัวเองครับยิ่งเรา ผมทำทั้งหมดนี้โคตรเหมือนกันเลยนะ <laughs> ดีอย่าง ที่ผมคือเวลาผมเทรดแล้วผมจะมีบันทึกไงการเขียนไงเนี่ยพวกนี้นะครับเป็นเหมือนกับ บันทึกแนวทางของบันได38ขั้นเลยนะเนี่ย เล่มหนึ่งที่1เล่มที่2ครับเล่มที่3เล่มที่4เล่มที่5นี่มันโอ้มันใช่เลยครับตาม step นี้เป๊ะเลยนะฮะนี่ฮะ โอ้โหเป๊ะเลยครับนะฮะ ก็ ถือว่าเป็นข้อมูลที่ดีผมเพิ่งเจอแล้วผมคิดว่าเอ้ยมัน work ดีไว้แล้วก็จริงๆผมเองก็อ่านไม่จบนะผมก็ เอาแปลเข้า Google Translate แล้วก็มาเล่าให้ท่านฟัง คือว่า real time เหมือนกันเลยนะฮะพอผมทำแล้วรู้สึกว่ามันใช่เว้ย เหมือนผมเลยครับเหมือนผมเลย <laughs> และ คิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสากลนะ น่าจะเป็นกันทุกคนนะครับส่วนใหญ่นะ น่าจะ เดินบันได เส้นทางเดียวกันเนี่ยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่ในบันไดขั้นไหนนะฮะ ผมเองบอกเลยว่าผมคงอยู่ประมาณเดียวกันนะเขาครับ แต่ว่าผมประมาณไหนนะ ประมาณนี้แหละผมอยู่ประมาณสัก3ผมไม่อย่างนั้นหรอกประมาณสัก 33ประมาณนี้นะครับ30ประมาณนี้อ่ะ30แล้วกันนะ ตามนี้นะฮะ นี่เป็นทั้งหมดนะครับสำหรับบันได38ขั้นนะครับก็คาดหวังว่า จะเป็นประโยชน์นะครับจะเป็นข้อมูลให้ท่านกลับไป พิจารณาตัวเองครับว่าเราอยู่ในขั้นไหนนะฮะก็ ถ้าท่านใดที่มั่นใจว่าตัวเองอยู่ในขั้น38แล้วก็ยินดีด้วยนะครับ แต่ท่านใดที่ผมก็อยู่ที่ตัวเองอะตัวคุณนะครับว่า จะ ซื่อสัตย์กับตัวเองมากแค่ไหนนะครับ ถ้าคุณซื่อสัตย์นะ คุณจะรู้ว่าตัวเองอยู่บันไดขั้นไหนนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับจะอยู่ขั้นไหนไม่สำคัญนะครับ ไอ้38ขั้นนี่มันเป็นเหมือนกับ เรียกว่าเป็นลายแทงนะเป็นแผนที่ step เป็น learning curve นะครับแบบเล่มนี้นะฮะ อยู่ตรงไหนก็ไม่สำคัญครับแค่คุณว่าเนี่ย กว่าจะสำเร็จมันต้องเจออะไรบ้างแค่นี้พอครับจากนั้นคุณก็ค่อยพัฒนานะ พัฒนาให้มันเป็นไปตาม step ที่เขาว่ามาผมว่า38ขั้นเนี้ยมัน work มันจริงทุกเรื่องเลยนะฮะ ก็คาดหวังว่าท่านจะ ได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ